สวัสดีครับ Predator Badlands หลังจากเพิ่งดูจบกันมาเป็นยังไงกันบ้างถามความรู้สึกของแต่ละคนกันก่อนเลยดีกว่า อ่ะคุณจุน
ถ้าถามผมนะ
เออ
ผมก็ให้สนุกเกินคาด
สนุกเกินคาด
สนุกเกินคาด
สองคนเนี้ย เป็นแฟน Predator หรือเปล่า
โน
ไม่ได้เป็นแฟน Predator
ไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ไม่ถึงกับแฟนแต่พอรู้
เอางี้จำ Predator ภาคเก่าๆกี่ภาคได้ไหมจำได้จะจำ
โอ้โห
Predator ภาคเก่าๆได้ไหมว่ามีภาคไหนบ้างจำความรู้สึกแต่ละภาคได้ไหมเอาแบบสั้นๆเอาภาคแรกก่อน
ภาคอโนผมจำไม่ได้เลยเพราะมันเด็กมากอื่นๆผมก็แบบ
ภาคอัน ใช่
อืม
ผ่านๆเอาว่าเท่าที่พอจำได้จริงๆก็เพิ่งไม่นานนี้อย่างเพลย์
เอาเพลย์
อันนี้ถือว่ามันด้วยความมันไม่นานเราก็จำความรู้สึกมันได้
แสดงว่าจริงๆข้ามไปหลายภาคนะเอาไล่ก่อนดีกว่าภาคอาโนคือภาคแรก
โอ้ข้ามข้ามข้าม อืม ใช่
ภาคสองนี่เข้าเมือง
อ่า
ภาคเข้าเมืองดูไหม
อุ้ยถ้าดูก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเค
ภาคเข้าเมืองนี่ไม่เคยได้ยิน
เออ
ภาคเข้าเมืองนี่คือภาคสอง Predator บุกเมือง
เออ เออ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น Predator เจอเอเลี่ยนแล้ว AVP Alien vs Predator แล้วก็เป็น
อ่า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 
AVP 2แล้วก็เป็น
อืม
Predator ภาคที่ เอเดรียนโบดี้เล่น
อืมอืมอืม
แล้วก็มาภาคหลังสุดเนี่ยปี 2018 2019 มั้งจำไม่ได้แล้วภาคนั้นน่ะว่ากันว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างแย่
เอาจริงนะผมไปสายเอเลี่ยนมากกว่า Predator เออไปสาย
อ๋อไปสายเอเลี่ยนผม มาสาย Predator มากกว่าเอเลี่ยน
อ๋ออ่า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 
ชอบอันที่มันสู้กับเอเลี่ยน
ถ้าชอบอันที่สู้เอเลี่ยนเนี่ยมี2ภาค1กับ
ภาคนั้นนะ
อืม
2
อืม
อ่าฮะ
1เนี่ยลงมากัน3ตัว
อืม
ภาค2เนี่ยมาแค่
อ่า
Predator มาตัวเดียว
อ่า
อืม
จำได้ภาคไหนคือภาค1 ใช่ไหม
ฟังดูไอ้ที่มันผู้หญิงเป็นคนดำ
งั้นภาค1
อ๋อ
งั้นคือ AVP ภาค1 อัน
อืม
อืม
นั้นเป็นภาคที่ผมชอบมากที่สุดในทั้งหมดของ Predator ด้วยนะ
เอาเหรอ
เพราะผมรู้สึกว่า Predator ภาคนั้นอ่ะมันเป็นพระเอก
หมายถึง character มันดูเป็นพระเอกเงี้ยเหรออ่า
มันดูเป็นพระเอกใช่เพราะว่า setting ของแต่ละภาคเนี่ย Predator มันเป็นสัตว์ประหลาดเป็นตัวร้ายมาตลอดตั้งแต่แรกมันเป็นตัวร้ายแบบโหดๆแต่ว่า
อ่าตัวร้าย ดูอันตรายน่ากลัว
AVP ภาคแรกเนี่ยเขา setting ให้ Predator เหมือนเป็นนักล่าวัยเด็กที่ต้องลงมาทำภารกิจเพื่อจะเหมือนจบการศึกษาลงมาล่าเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้เอเลี่ยนถือว่าเป็นจุดสูงสุดของ
อืม อืมอืม
Predator ที่ต้องล่าให้ได้อะไรประมาณนั้นนะ
อืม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 
ภาคนั้นมันก็เลย setting ให้ Predator ดูเป็นพระเอกนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นดูเท่ๆแต่หลังจากนั้นก็จะแบบกลับมาโหดเหมือนเดิมทุกภาคอะไรแนวนี้นะครับ
อืม อืม อืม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 
สองคนนี้ดูแล้วสนุกใช่ไหม
ก็ถ้าถามผมผมรู้สึกว่า เอาข้อดีเลยนะสำหรับตัวผมนะ
ข้อดีเลย
การออกแบบการต่อสู้
โห
ต่างๆถือว่าออกแบบมาได้สนุก
อืม
ดูแล้วแบบเออเจ๋งว่ะแล้วก็ผมว่าการเก็บรายละเอียด
อืม
ที่เอานำมาใช้ในภายหลัง
อืม
เป็นอาวุธอะไรต่างๆอ่ะ
อืมอืมอืม
เอ้ยผมว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีคือทำให้คนเข้าใจว่าอ๋อไอ้นี่มันมีอานุภาพอะไรยังไงซึ่ง
อืม อืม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 
เฮ้ยผมว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีเขาพยายามให้เราได้เห็นในช่วงต้น
อ่า
แล้วก็มาใช้ในภายหลัง บวกกับ ผมว่ามันมีกลิ่นของหลายๆเรื่องดัง ซึ่งผมว่าตั้งแต่ฉากประมาณสัก 2-3 นาทีแรกอ่ะคุณก็จะแบบเดาไปเรื่อยๆแล้วเอ๊ะอันนี้มันคุ้นกับหนังเรื่องอะไรนะ
อืม
ไปเรื่อยเอ๊ะมันเรื่องอะไร มันเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกได้เองอะว่าเอ้ยอันนี้มันให้ความรู้สึกแบบนี้นี่นี่นี่โหแล้วมันเยอะนะมวลของมัน
อืม
ในการที่มันถ่ายทอดออกมาเอ้ยมันทำให้เรานึกถึงหนังเรื่องนี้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 ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่า โดยรวมแล้วบวกกับฉากแอคชั่นอย่างที่บอกไปการดีไซน์ฉากการต่อสู้ทำถึง
ทำถึงใช่ไหม
เนื้อเรื่องอะไรต่างๆผมว่ามันก็ไปได้อาจจะมีเอ๊ะมันก็แค่เล็กน้อย
อ่า อ่าอ่า
โดยรวมผมถือว่าชอบเลย
อ่าปางก่อนปางก่อนเดี๋ยวผมพูดทีหลัง
ปางก่อนปาง
ก็
เอาข้อดีก่อนเอาข้อดีเอาที่ชอบนะ
มันก็
ที่ชอบ
สนุกก็ดูเพลินมันก็ต่อสู้กันมัน
อ่า
อย่างที่พี่สุนพูดไปอะค่ะ
อืม โอ้โห โคตรง่าย ไหนไหนช่วยวิเคราะห์เป็นภาษาเยาจาหน่อย
ฮะอิงง <laughs> โอ้ย เออมันก็เป็นหนังมันเหมือนดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อะ
อ่
อืม
เออเหมือนเป็นฮีโร่ตัวใหม่ซึ่งถ้าเป็นเด็ก
าโอเค อืม
ถ้าเด็กได้ดูอะเด็กผู้ชายได้ดูอะน่าจะชอบ
อืม อ่าจริง
อืม
เออ
อ่าทีนี้มาผมบ้างเอาความรู้สึกแรกของผมเลยนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ Predator จริงเหรอ
อ่า
เพราะว่า ด้วยความที่ว่าผมมาดู Predator มาทุกภาคแล้วผมเป็นคนชอบ
อ่าฮะ
Predator มากๆอันดับแรกเลยนะครับเฮ้ย
อืม
Predator พูดได้เหรอวะ <laughs> นึกออกป่ะ
<laughs>
ที่ผ่านมาทุกภาคไม่แทบไม่เคยมี Predator พูดได้จะมีภาคหลังสุดอะไอ้ภาคปี
อืม
2018 2019 ที่มันคุยกันเอง
อืมอืม
อันนั้นมีพูดได้เล็กน้อย
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่นะ
อืม
ที่สองตัวที่มันสู้กัน Predator สองตัวสู้กันแล้วมันพูดแค่ประโยคสองประโยคนิดเดียวเท่านั้น
เออ
อ่าเหรอ
คืออะไรแบบเฮ้ย Predator พูดเยอะมากภาคนี้ Predator พูดโคตรเยอะ <laughs> พูดแบบเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลย
อ่า
อันนี้คือความประทับใจแรกเฮ้ย Predator พูดได้คือ
อืม อืม
ผมแทบจะจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าเฮ้ย Predator มันพูดได้จริงเหรอ
อืม
อันดับที่สองคืออ่ะเห็นเหมือนคุณจุนว่า ภาคเนี้ย ทำฉากแอคชั่นถึงมาก
อืม
ดีไซน์ฉากแอคชั่นเยี่ยมมากและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มคือ
อืม
เขาออกแบบ ตัวสัตว์ประหลาดหลายๆตัว setting
อืม
โลกที่บอกว่าเป็นโลกแดนเถื่อนโลกอันตรายเนี่ย
อืม
มันสมกับคำว่าอันตรายจริงๆ
อืมอืมอืม
คือแบบ อันตรายทุกย่างก้าวและออกแบบมาแต่ละอย่างเนี่ย
อ่าใช่
ผมว่ามันดูดี
มาดู create
อืม
มันดู create ดีสัตว์ประหลาดก็ดู
อืม
create สถานที่ก็ดู
อืม
create ดูแบบดูแบบน่ากลัวจริงๆอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
อืม
แต่ก็ ไม่ได้น่ากลัวจนเกินไป ภาคนี้มันทำดูแอคชั่นมากกว่า มันจะไม่
อืม
อืม
เหมือนภาคแรกๆที่ทำดูเป็นแบบหนัง horror หนังแบบหนังสยองขวัญภาคนี้ผม
อืม
ความสยองขวัญลดลงไปเยอะ
มันไม่ได้ดูอันตรายแต่มันดูแบบผจญภัยแอคชั่น
ใช่ มันดูผจญภัยมากกว่า
เออเออ
อะไรเงี้ยเออเออเออ
ถูกต้อง มันไม่ได้ดูแบบน่ากลัวถ้าเอาภาคแรกที่อาโนเข้าป่า
อืม
โอ้โหความรู้สึกสยองขวัญนี่เทียบกันไม่ติดอันนั้นดูแบบเครียดกดดันแต่อันเนี้ย
อืม ไอ้พวกนั้นมันคือเหมือนเวลาเราเห็น Predator จะออกมา
ใช่
เราจะรู้สึกกลัวแทนตัวละคร
ใช่
อ๋อเหรอ
ถูกป่ะ
แต่อันนี้ Predator มันเป็นตัวละครอยู่แล้ว
กดดัน
อันนี้มันคือแบบ ไม่มันดูเป็นการเอาใจช่วยดูเป็นการออกไปพบ
ใช่
ลุ้น
เจอกับโลกแดนเถื่อนมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ผมอะ คุยกับคุณจุนก่อนที่จะคุยกันตรงนี้เราไม่รู้สึกว่านี่คือเราดู
อืม
Predator เหมือนเราดูคน
เป็นมนุษย์ที่ร่างกายเป็น Predator
เป็น Predator
อ่
เออ
ทุกอย่างความคิดมันมนุษย์แทบจะทั้งหมดเลยอะ
า
อืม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 
แล้วผมก็แบบปกติหนังเนี่ย Predator มันดูแบบเหมือนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรมีเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างเดียว
อืมอืม
อันนี้ดูแบบโอ้โหคุยกันโคตรเยอะแต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าผมว่าผู้กำกับเนี่ยเขาเหมือนเปิดโลกใหม่ของ
อืม
Predator เลยว่าเขาอยาก setting ให้ Predator เป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบเก่าผมเข้าใจว่าอันนี้เข้าใจเองนะเข้าใจว่าถ้าเล่าแบบเก่าคนคงเบื่อแล้ว
อืม อืม อ่ามันคือ Predator อีกแบบที่ออกแนวเป็นฮีโร่ได้เลยอืม
อันนี้ก็คือเล่าแบบใหม่เลย ใช่ เราเอาใจช่วย Predator
เป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าภาคอื่นที่ไม่ใช่ภาคที่ AVP ภาคแรกที่ Alien vs Predator เนี่ย
อืมอืมอืม
เราเอาใจช่วยฝั่งมนุษย์เราเอาใจช่วยฝั่งคนอื่นนี่ setting ให้
อือฮึ ครับ
Predator เป็นพระเอก
อ่า
อืม
แล้วก็ให้พวกหุ่นยนต์เป็นตัวร้ายอะไรประมาณนี้ก็มันดีดูแบบ
อืม แต่จริงๆผมว่าเรื่อง sound อะไรเขาก็ทำดีนะดีดีดีเออทำมาดี
ดีทำถึง คือ sound ทำดีออกแบบตัวละครดี
อืม
setting ฉากดีผมโดยรวมเนี่ยผมชอบมากนะผมรู้สึกว่าเอาล่ะเราอยากดู
อืม
Predator แนวใหม่แบบนี้บ้างคือผมส่วนตัวผมอะทิ้งภาพจำ Predator เก่าๆไปแทบทั้งหมดเลย
อ่า
เพราะว่านี่ไม่ใช่ Predator ที่เกือบจะไม่ใช่ Predator ที่เรารู้จักแล้ว
ครับ
ทั้งเรื่องเนี่ยแม่งแทบไม่ใส่หน้ากากเลย <laughs> มันถอดหน้ามาตลอดถ้าปกติภาคอื่นนะมึงจะถอดหน้าแค่มึงจะถอดหน้ากากแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
อืม อืม
เออ
อันนี้คือโชว์หน้าจริงทั้งเรื่องหน้ากากใส่แป๊บเดียวใส่แวบเดียว
อืมอืม
แล้วก็อีกช็อตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ create บวกกับล้อเลียน parody เล็กน้อยคือ ปกติเนี่ยภาพจำอย่างหนึ่งคืออาวุธ Predator ต้องไฮเทคต้องมีปืนตรงไหล่
อืมอืมอืม
เออ
อันนี้ปืนไม่มี
อ๋อ
เป็นตัวสัตว์ประหลาดแทน
เออเออ
เอาสัตว์ประหลาดมายิงแทน
อืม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 
เอามา modify
แล้วก็ดันแบบ
มันคือ
เข้าอกเข้าใจกับสัตว์ประหลาด
ไปซีกันตอนไหนอะ
ไม่ไปซีกันตอนให้อาหารไง
แค่นั้นน่ะเหรอ
มันจะดูให้เป็นการเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหรอแต่
เป็นสัตว์เลี้ยง
อืม
อย่างที่บอกคือพอเขาทำ ปูเรื่องตอนแรกมาในการที่พอไปประจนภัยกับแดนเถื่อนมันเจ
เจออะไรต่างๆเป็นอาวุธ
ออะไรต่างๆที่จะเอามาเป็น อาวุธในภายหลังเออผมว่าเขาก็ทำออกมา
อืม
create ตรงนั้นดีเออ
ใช่ทำมาดี ทำมาดีทำมาดีเกินคาดจริงไม่คิดว่าเอ้ยจะทำแนวนี้ปกติ
อืม
Predator เรา คือตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นตัวอย่างผมจะเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งเลยว่าอ๋อ
อืม
โอเคถูกเผ่าขับมาเพราะว่าอ่อนแอไปเอาตัวรอดเองแล้วกันอะไรประมาณนี้
อืม อืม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 
แล้วก็อาวุธมีไม่เยอะอาวุธโดนจำกัดคือถ้าอาวุธมาเต็มสูบเต็ม
อืม
steam อย่างเงี้ยมันก็คงไม่ต้องเอาตัวรอดอะไรเท่าไหร่เพราะว่าปกติ
อืม
Predator อาวุธมันไฮเทคมากไง
อืมอืม
อืม
อันนี้เราจะเห็น ผมไม่เคยเห็นดาบ แบบนี้ของ Predator ผมไม่เคยเห็นหรืออาจจะมีแต่ผมจำไม่ได้จริงๆปกติอะ
เออใช่ ปกติมันใช้ปืนอย่างเดียวไม่เหรอ
ปกติใช้ปืนใช้ กรงเล็บของมันที่แบบยาวๆมีกรงจักร
อืม
มี
เพลมีดาบปะ
หอก ฮะ
เพลอะตอนเพลมีดาบ
เพลดาบแต่ว่าอันนั้นมันของเก่าไงนึกออกปะแล้วก็ไอ้ปืนของมันอ่ะก็จะไม่ใช่ปืนเลเซอร์ปืนพลาสมาด้วยอันนั้นจะเป็นแบบคล้ายๆหน้าไม้พุ่ง
อืม อืมอืม
อ๋อเหรอ
ออกมา
อ๋อเหรอโอ้จำไม่ได้ว่ะ
เพลจะเป็นหน้าไม้พุ่งออก เพมันเก่าไงแล้วก็ไอ้ระบบเล็งเป้ามันก็จะไม่
อันนั้นมันคือแบบยุคดึกดำบรรพ์อ่ะ
มันยุคเก่า
อ๋อเห
ยุคที่เป็นรบ
เออ
รอ
กับมนุษย์ช่วงที่แบบมนุษย์ใช้ปืนยังต้องเอาอะไรแย่ๆอยู่เลย
เออเออ เออ เออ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 
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็นยุคเก่าคือเขาต้องลดความไฮเทคของ Predator ลงไม่งั้นไม่สูสี
เออ
อืม
อันนั้นเข้าใจได้
เออเออ อืม
แต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน setting มาดีแล้วมันทำให้น่าติดตามไปถึงภาคต่อๆไปว่าเฮ้ยจะเล่าเรื่องยังไงต่อเพราะว่า อ่ะ Predator ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว
อืม
มีเดินทางร่วมกับ
ชาวแก๊งชาวแก๊ง
ชาวแก๊งผมนึกในใจ Guardians of the Galaxy เปล่าวะ
เออ โคตร
มีความคิดคล้ายกัน
โคตรผิดหลัก
โดยที่จะมีความเป็น character มันจะนึกถึง หลายๆเรื่องอย่างที่บอกอ่ะมันมีทั้งมันมีความ
Star-Lord เหมือน
<laughs> เอ๊ะ มีความเป็น Star Wars เข้ามาอะไรเงี้ย
แต่ ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะว่ามันเอาข้อดีของหนังแต่ละเรื่องมาผสมกันแบบได้กลมกล่อมดีนะ
เออ เอามายำเอามา mix กันแล้ว
เอามายำรวม
เออ
ได้กลมกล่อมดี
มันดูแบบเออมันก็สนุกมันดูเออมัน
มันสนุก
ดูไปได้เรื่อยๆอ่ะอืมดูไม่เบื่อ
ว่า ให้โอกาสเขาหน่อยให้โอกาส Predator แบบใหม่
อ่าอ่าเออ
เออให้โอกาส
เฮ้ยไม่อย่าใช้คำว่าให้โอกาสเลยผมบอกเลยนะมีภาคต่อไปผมตามดูแน่นอน
เออเพราะว่า
เออ
ชอบนะ
ผมว่าเขาก็ทิ้ง
ทิ้งปลายเปิด
ทิ้งทิ้งปลายเปิดเอาไว้ให้แบบเฮ้ยอยากดูอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่อยากดูโอเค
ถูกไหมอย่างที่ผมบอก ผมไม่ใช่แฟน Predator อยู่แล้วแต่ผมรู้สึก
Predator
อืม
เอออันนี้มันสนุกอ่ะดูแบบ
อ้าว
อืม
เนี่ยแฟนไม่ใช่แฟน Predator อยากดูผม
อืม
อืม
มาเป็นแฟน Predator ผมแบบคาดหวัง
อืม
สูงนะเอาบอกตรงเพราะว่าผมดู
อืมอืม
Predator มาเยอะเฮ้ยอันนี้เล่าต่างออกไปเล่าแปลกออกไปมันน่าดู
อืม อืม
คือถ้าเล่าแบบเดิมผมก็คงจะต้องบอกว่าเฮ้ยแม่งน่าเบื่อว่ะแต่อันเนี้ยอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไปคือ คุณไม่ได้พักหายใจอ่ะ
อืม
ตั้งแต่แรก
อืม
คือ
เลยนะ
คือจริงๆต้องยอมรับเลยว่าถ้าผมไม่ได้ดูหนังตัวอย่างของ Predator
จะว้าวกว่านี้ใช่ไหม
ไอ้ Badlands มา จะบอกว่าผมก็จะเฉยๆไม่ได้อยากดูแต่พอผมเห็นหนังตัวอย่างที่มันแบบเฮ้ยมีฉากแอคชั่นนู่นนี่นั่นอ่ะมันทำให้ผมอยากดูแล้วพอมาดูเนี่ยเฮ้ย เออมันเจ๋งว่ะมันไม่ได้มีดีแค่ตัวอย่างที่ทำออกมาแบบน่าสนใจเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งเรื่องซีนแอคชั่นการดีไซน์นู่นนี่นั่นเฮ้ยมันดูตื่นตาตื่นใจอ่ะเออ
จริง คือผมจะใช้คำว่าตั้งแต่ได้นั่งดูนาทีแรกนะโอ้โหแทบไม่มีตรงไหนที่ต้องบอกว่าเบื่อแทบไม่มีตรงไหนเบื่อเลยคือแบบตื่นเต้นตลอดเวลารู้สึกแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
จริงๆเหมือนผจญภัยตลอดเวลา
อืม
ประมาณนั้นให้กี่คะแนนกัน
ให้6 คะแนน
ให้6 คะแนน
ผมให้7.5
ผมให้8
อืม
ทำไมให้6
ทำไมเพราะ
ไม่มา
มันเพลินเฉยๆอ่ะ
ทางนี้เหรอ มันเพลิน
อ๋อแต่มันไม่ได้ดูน่ากลัวไม่ได้ดูรู้สึกอันตราย
ปังไม่รู้มันไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นอะไร
ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้
เรา
feel แบบว่า
คือปางไม่ใช่แฟน Predator ก็จริงนะแต่ปางมีความรู้สึกว่ามันใสไปหน่อย
อ๋
อ๋อ
ใ
อ
มันไม่หม่นหมอง
สๆ เออ Predator มันต้อง เป็นตัวร้ายอะเนาะ
แค่ แค่ได้เห็นใช้คำว่าไงเห็นบางอย่างที่ เวลา Predator ปรากฏบนจอโดยส่วนใหญ่มันต้องรู้สึกแบบอันตราย
กดดันเครียด
อืม
กดดัน
ใช่
อืม
เครียด เอาใจช่วยตัวละครใดๆก็ตามแต่อันนี้ไม่ใช่
แต่อันนั้นมัน เป็นมุมมองของคนอื่นที่มอง Predator ไงอันนี้มันคือมุมมอง Predator มองตัวอื่น
ถูก อันนี้เป็นใช้คำว่าเป็นหนังที่
อืม อ๋อ
present ความเป็น
เป็น Predator
Predator วะ
โอเค
ซึ่ง
โดยที่เป็น Predator ที่
ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ถูก
เราไม่เคยอยู่ในบ้าน Predator อย่างนี้ใช่ไหมเป็น
แล้วเป็น Predator ที่ ถูกทอดทิ้ง
น่าเอาใจช่วยอ่ะ
เป็นปัญหาครอบครัวของ
ถูก
Predator
<laughs> เออ เออ เป็น Predator ที่แบบโดนทอดทิ้ง
<laughs> อ๋อ อ๋อปัญหาครอบครัว
อ้าวพ่อไม่รักนู่นนี่นั่น
พ่อไม่รัก
โอ้ย
พ่อไม่รักพี่ชายคอยช่วยอะไรประมาณนี้พี่โดนฆ่าคือแบบ
อ๋อ
อืม
นี่มันหนังมนุษย์นะมันไม่หนัง
อ่า
จริงๆแล้ว Predator ก็มีปัญหาส่วนตัว
Predator อะไรประมาณนั้น
อ่าใช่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 
<laughs> โอ้ย
อ่ะโอเคหนังแบบนี้ดู IMAX ดีที่สุดเพราะว่าเต็มตาทั้งภาพและเสียงคือ
อืม
หูเสียงนี่แบบ
โอ้ยกระหึ่มกระหึ่ม
ตูมตามอ่ะกระหึ่ม
อืม
กระหึ่ม
และภาพก็แบบ
อืมใช้ได้
ต้องดูใน IMAX จริงๆอ่ะ
อ่า
อืมอืม
หนังนี้ หนังอย่างนี้ต้องดูในโรงหนังนะครับแล้วก็ดูใน IMAX ยิ่งดีคือหนังนี้ไม่ควรดูที่บ้านอย่ารอให้มันออกเป็นสตรีมมิ่งหรือว่าคุณไปหา แพลตฟอร์มอะไรอื่นมาดูดูในโรงหนังดีที่สุด
อืม
มันแบบมันมาก
อืม
ก็ ใครมีความเห็นอะไรใครมีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวก็เรื่องอื่นเราก็จะมาคุยกันอีก